Get set.
ไมค์ทุกตัวเปิดเท่ากันนะครับ
U A R.
แล้วก็ไม่ได้เปิดให้ดังนะครับ
โอ้ย
กดลงมาอีกแล้วกัน กด master ลงมา
อยากจะมองฟ้า
เฮ้ยมีเสียงกรี๊ดด้วย
แต่ว่าเปียโนไม่ต้อง
โหดังสุดเลยนะ
อย่ามาให้เจออีกเลย ฉันใช้ไปไว้ ไม่ไหว เจ็บเกินไป ที่จะคบหาไม่อยากจะมองเห็นหน้าใครๆไปไกลๆให้ห่างกัน เห็นแล้วฉันยิ่งเจ็บใจ ไม่อยากจะได้ยินอะไรจากเธอฉันไม่อยากฟัง อยากจะมองฟ้าที่ว่างเปล่า เงาเงาคนเดียวลำพัง ให้รอยร้าวมันจืดจาง ให้ใจมันดีกว่านี้บ้างอยากให้เธอนั้นลืมทุกสิ่ง และทิ้งฉันไว้ลำพัง ฉันต้องการทบทวนบางอย่างอยากอยู่เงียบๆคนเดีย
ไปท้ายเพลงเลยครับไปตอนท้ายเลยตอนที่เปลี่ยนคีย์
ว
ตอนเปลี่ยนคีย์ครับ
ลองเช็คดูเฉยๆนะครับ รู้สึกจาก C จะเป็น E เลยมั้งใช่ไหม
ใช่ครับ
ลองฟังดูนะลองร้องดูลองร้องดู
ใครจะดีจะร้ายยังไง ฉันไม่ต้องการฟัง
กูอยากฟังเฉยๆนะลองดู
พี่เต๋าครับ
อยากจะปลดปล่อยทุกอย่าง
เสียบเข้าไป
อยากอยู่
เอเดอร์ใช่ไหม
ใช่ครับพี่
อยากอยู่คนเดียว
แต่แต่เนี่ยช้าใช่ไหมแต่
อยากจะมองฟ้าที่ว่างเปล่า
แบบนี้ แล้วส่งดี
เงาเงาคนเดียวลำพัง ให้รอยร้าวมันจืดจางให้ใจมันดีกว่านี้บ้างอยากให้เธอนั้นลืมทุกสิ่ง และทิ้งฉันไว้ลำพัง ฉันต้องการทบทวนบางอย่างอยากอยู่เงียบๆคนเดียว
อ่ะ เพลงนี้ มันอยู่ที่การตีความ ในเวอร์ชันนี้จาก C แล้วไป E เพราะอะไร ลองเดาดูดิ
อารมณ์
ทำไมเวอร์ชันนี้ถึงต้องการไป E
มันหนัก ในความคิดผมเหรอ ให้มันแบบอารมณ์มันดูแบบหนักขึ้นเลย
ใช่เพลงเน้น emo แบบเน้นอารมณ์
เพราะว่าที่ผมเคยฟังเวอร์ชันแรกมาผมว่ามันดูเขาดูแบบ
ทำโทน
มันโทนเดียวกันไปหน่อย
ไม่ขึ้นนิดเดียวขึ้นมานิด
แล้วชอบยังไงอะ
อันหลัง
ชอบอย่างอันนี้
ชอบอย่างอันนี้
เหมาะกับการร้องสด
ใช่
เพลงนี้จริงๆแล้วเนี่ย เพลงเหงานะ เศร้ามากอะเงียบๆอยากอยู่เงียบๆคนเดียวใช่ไหมแต่ในทางกลับกันเพลงนี้อยากอยู่เงียบๆ3คน เพราะฉะนั้นก็ต้องแรงขึ้นแต่ว่า E ไม่ไหวแน่ๆ เพราะอย่างพี่เบนเขา power เขาเยอะไง
เยอะมาก
เพราะฉะนั้นไม่เป็นไรตัดเสื้อพอดีตัวครูว่าน่าจะเป็นประมาณดีนะ
ดีดีกว่าครับ
ก็ลดหนึ่งเสียง เพราะตอนขึ้นมัน
ล
C
องจาก C แล้วไป D นะในท่อนนั้นไปเลยป่ะ
ใครจะดีจะร้าย
พี่สาวเปลี่ยนครับเปลี่ยนรูครับไม่มา
จะเอา อันนี้มันสายอะไรล่ะอ๋อ มันก็ถูกแล้วไม่ใช่เหรอ อ๋ออันนี้มันผิดอันนี้มันต้อง L mono ปิดก่อน
อยากจะปลดปล่อยทุก
ไม่ใช่พี่
ฮะไม่ใช่นี่เหรอ
ไม่ใช่ครับ
อ่ะงั้นลองเปลี่ยนใหม่งั้นเอาใหม่ปิดนะ
เธอฉันคง ไม่มี
งั้นอันนี้
ไม่มี
ก็ไม่ใช่
ไม่มี ไม่มี ไม่เหลืออะไรสักอย่าง เมื่อเราเดินอยู่คนละทาง
มีเสียงว่า damper ป่ะครับ
ก็อย่าตอกย้ำ
มี damper
ให้ช้ำเกินไป เธอจะเดินไปจากฉัน
ไม่เป็นไร
โอเคเอาจาก C แล้วไป D ครับลองดู
ก็คือลดหนึ่งเสียงนะครับ
เอาเฉพาะตอนเปลี่ยนคีย์นะ ตอนต้นไม่ต้องลดนะจาก C นะ C แล้วไป D นะ ก็ต้องทำท่อ
โหเอางั้นเลยเหรอพี่
น modulate ใหม่
ใช่มันต้องเปลี่ยน เพราะคอร์ดมันส่งไปไงพี่
C D E ใช่คอร์ดมันส่งไปมัน ต้องทำท่อน modulate ใหม่ต้องเปลี่ยนชุดคอร์ดใหม่
ไม่งั้นก็ ลากเป็น A พี่ตอน C เพราะมันบิดมาเป็น E มันส่ง B ไงพี่ มันก็ต้องโฮ ไม่มีโฮขึ้นไปไงพี่
ใช่ ใช่ไหมเพราะท่อนแรกมันดีแล้วนี่ใช่ไหม ไม่งั้นมันก็จะลงไปอีกเลย
ลองดู
ลองลากเป็น A เฉยๆแล้วแบบที่เรา
ถ้าลากเป็น A เฉยแล้วแบบก็ตุ้มขึ้นมา
ใช่มันต้องเปลี่ยนคอร์ดแน่
เอาท่อนฮุกไปก่อนก็ได้ครับฮุกแรกนะครับ
ฮุกแรกนะครับ
ฮุกแรก C นะ
ครับ
ใครร้อง B เฟรมอ่ะอยากจะมองฟ้าที่ว่างเปล่า
อยากจะมองฟ้าที่ว่างเปล่า เงาเงา คนเดียวลำพัง ให้รอยร้าวมันเจือจาง ให้ใจมันดีกว่านี้บ้างอยากให้เธอนั้นลืมทุกสิ่ง และทิ้งฉันไว้ลำพัง ฉันต้องการทบทวนบางอย่างอยากอยู่เงียบๆคนเดียว
จะร้ายยังไง
ฉันไม่ต้องการฟัง อยากจะปลดปล่อยทุกอย่าง อยากอยู่ลำพังอยากอยู่คนเดียว อยากจะ
อ่าต้องแช่คอร์ดนี้ครับ
เดียวยากลงมาแทน เดียวเดียวต่อดิ
อยากจะมองฟ้าที่ว่างเปล่า
แต่มันก็ไม่พุ่งขึ้นไป
เงาเงาคนเดียวลำพัง ให้รอยร้าวมันเจือจางให้ใจมันดีกว่านี้บ้างอยากให้เธอนั้นลืมทุกสิ่ง และทิ้งฉันไว้ลำพัง ฉันต้องการทบทวนบางอย่างอยากอยู่เงียบๆคนเดียว
ตอนจบเป็นคอร์ดเลยตอนแช่น่ะ คอร์ดเนี้ยอยากอยู่เงียบ
ตอน เปลี่ยน A D D ล็อก
เป็นคอร์ด C
คอร์ดหนึ่งครับ
มันคีย์พอเปลี่ยนแล้วมันเป็นคีย์อะไร เป็น D ล็อกไหมเหรอ
ตอนส่งเป็น A ครับผม
A คอร์ด C ใช่ไหม A โอเค
ใช่ครับ
ลองลดมาเลยไหม
อ๋อแล้วก็จะได้ส่งขึ้นไป
ใช่ลองดูลองลบทั้งหมดเป็นหนึ่ง ลองลบ2 semitone โดยโครงสร้างคอร์ด